แล้ว มีน้ำเดือดปุดๆเลยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะแต่กล้องอินเสิร์ตหน่อยค่ะ โอ้ย น่ากินปุดๆๆนี่ค่ะ นี่คุณผู้ชมเห็นนี่ไหม นี่ค่ะเห็นเรือมาไหมคะ เนี่ยเรือกำลัง ขอบคุณมากค่ะพี่ ขอบคุณมากค่ะ อันนี้เอาไปด้วยลูกเอาออกไปไม่มีที่วาง คุณแม่จะได้กินได้อันนี้อะไรเป็นงา มีปลาหมึกไหมปลาหมึก ปลาหมึกอ่ะ ทิชชู่มาให้แม่ด้วยทิชชู่อ่ะ
ไปแล้วล่ะมั้ง
นะเรือไปแล้ว อย่าไปเรือมากนะเดี๋ยวมันไม่มีหน้าแม่นะ นี่ค่ะคุณผู้ชมดูสิน่ากินไหมคะ อันนี้แม่ชอบกินสุกๆเดี๋ยวต้องให้มันสุกๆก่อน เพราะหมูดิบแม่ไม่กิน นี่ค่ะ นี่คุณผู้ชมดูแต่เห็นไหมเนี่ย น่ากินมากเลย พระนครกิวพระนครกิว276 บาทขอบคุณมากค่ะลูก นี่มีปลาหมึกด้วยนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา มีปลาหมึกด้วยเจ้าค่ะนี่ค่ะ โอ้โหน่ากินสุดๆน่ากินสุดๆเลยค่ะ ที่นี่เขาสะอาดนะคะ ทิชชู่มาลูก อันนี้ออกไปลูกขอบใจมาก ที่นี่เขาสะอาดมากคุณผู้ชมสะอาดมาก เขาจะมีน้ำจิ้มแจ่วและมีงามาให้อย่างนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ลองชิมน้ำจิ้มแจ่วซิว่าเป็นยังไง น้ำจิ้มแจ่วอร่อยเลยแหละ เทงาลงไปเลย น้ำจิ้มแจ่วเขาใส่มะนาวด้วยนะคุณผู้ชม ใส่มะนาวด้วยแหละ แล้วก็จะมีผักชีมาให้ต่างหากด้วยนะน่ารักมากเลย แล้วขนมหวานมีอะไรบ้างเนี่ย นี่ค่ะคุณผู้ชมดูดิ เนื้อเนี่ยน่าจะสุกแล้วเดี๋ยวตักขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวมันสุกเกินไปคุณผู้ชม พอสุกเกินไปมันจะไม่อร่อยเนื้อมีเดียมมากำลังดี เนี่ยย่างให้คุณผู้ชมดูเลยเพราะว่าถ้ามันสุกเกินไปอ่ะมันไม่อร่อยเนื้อมันจะเหนียวค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาแต่หมูว่าต้องสุกนะคะหมูไม่สุกไม่ได้นะคะมันจะหูดับค่ะ นี่ค่ะนี่อ่ะตามกล้องอินเสิร์ตให้คุณผู้ชมดู นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ มีทั้งทะเลมีทั้งหมูมีทั้งเนื้อนะคะคุณผู้ชม276 บาทแล้วน้ำจิ้มถ้าอร่อยจะเป็นน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มถ้าอร่อยมากเป็นน้ำจิ้มแจ่วค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา ขอจานอีกชุดหนึ่ง น้ำจิ้มถ้าอร่อยมากค่ะ หมูคุณแม่ชอบกินสุกๆแต่ไอหมูพวกเนี้ยมันน่าจะสุกแล้วเพราะว่าถ้ามันสุกมากอะมัน จะเหนียวคุณผู้ชมเนี่ย หมูพวกเนี้ย มันจะเหนียวเกินไป นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหมูนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ อันนี้เดี๋ยวมันสุกเกินไปมันจะเหนียว นี่ค่ะ อันนี้เป็นเบคอนเบคอนเบคอนคุณผู้ชม น่ากินมากเห็นไหมคะเบคอน